สวัสดีครับ <coughs> สาระพันคลิป เป็นวรรคนานหน่อยนะครับ จากคอมเมนต์ จากแฟนคลับ FC นะครับ FC จาก ลาวจากประเทศลาวนะครับ บอกว่า อยากให้อธิบายไฟตา ไฟตาก็คือ วงจรไฟหน้านะครับ เดี๋ยวผมก็จะยก อุปกรณ์ขั้วไฟหน้า หลอดไฟหน้า จานฉายนะครับ อันนี้คือจานฉาย รุ่นหนึ่ง ของ Honda นะครับ ก็ ถ้าเป็นแท้ติดรถก็จะมีโลโก้ขออนุญาตเอ่ยนาม ส่วนมากจะใช้ยี่ห้อ รูปดูนะครับ ยี่ห้อสแตนเล่นะครับ อันนี้มันยี่ห้อ ก็ถือว่าสแตนเล่เป็นของแท้ติดรถนะครับ จานฉายรู้สึกรุ่นนี้จะเป็น เวฟ X เวฟ 100X 110X ใช่หรือเปล่า นะครับ ขั้วไฟหน้าหลอดไฟหน้านะครับมันจะเป็นอย่างนี้ นี่คือ เบ้าขั้วไฟหน้านะครับระยะเขี้ยวของหลอดไฟนะครับ หลอดไฟก็จะมีเขี้ยว นี่นะครับบังคับ เวลาใส่นะครับต้องใส่ให้ลงร่อง ใส่ให้ตรงร่องนี้นะครับ นี่นะครับปลายปากกาผมชี้อยู่นี่ เพื่อจะบังคับให้เวลาบิดขั้วหลอดนะครับ ตัวหลอดก็จะมีสองไส้นะครับ ไส้ไฟต่ำไฟสูงอันนี้ก็ยี่ห้ออยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีหลากหลายยี่ห้อถ้าติดรถก็เป็นสแตนเล่ยังคงเป็นสแตนเล่ นะครับอันนี้คือกราวนะครับสายดิน ตัวโครงหลอดไฟคือสายดินอันนี้คือขั้วหลอด ไฟต่ำไฟสูงนะครับไม่รู้ขั้วไหนแต่ว่าเขี้ยวนี้จะโดนบังคับนะครับ เมื่อใส่ขั้วเข้าไปก็จะลงล็อกเวลาใส่ให้ลงล็อก ตรงเบ้าด้วยนะครับ ถ้าใส่หลอด ที่ มีความต้านทานสูงเกิดความร้อนนะครับเบ้าจานฉายตัวนี้ก็จะร้อนนะครับ แล้วก็โฟกัสก็จะเสียตำแหน่งโฟกัสเขาล็อกมาแล้วนะครับ เวลาใส่ตรงร่องนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็วางลงไป นี่ก็จะอยู่ในร่อง อันนี้คือการใส่หลอดที่ถูกต้อง จากนั้นใส่ขั้วนะครับ ผมก็ออเดอร์ขั้วเทียมมาอันนี้เป็นเทียม มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ คำว่าเทียมก็คือไม่ใช่ยี่ห้อติดรถ แล้วก็ราคาถูกนะครับ เห็นไหมครับ ราคาถูกก็จะเป็นอย่างนี้ไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่นะครับ สีสายไฟก็จะ ใส่มารวมๆดำนี้เป็นกราวนะครับ กราวก็คือจะไปบัดกรีใส่โครงเหล็กตัวนี้นะครับ แล้วก็สูงต่ำ ต่อมาสองขั้วนี้ ระยะห่างของเขี้ยวสามเขี้ยวนี้ไม่เท่ากันนะครับต้องใส่ให้ถูกนะครับ นี่มานี่ จะเท่ากันกับด้านนี้ มานี่ ส่วนตรงนี้จะแคบนะครับ เวลาใส่ก็ มาดูที่เบ้าจานฉายนะครับเห็นไหมครับตัว Y ระยะมันก็จะห่างต่างกันอยู่นะครับ ก็ใส่ให้ถูก ก็ไม่ต้องฝืน ตัวนี้จะมีสปริงดันขั้วนะครับ นี่นะครับสปริงอยู่ข้างในนี้ เพื่อจะดันให้ขั้วนี้ไปแตะที่หลอดนะครับ แล้วก็ทำให้กาวนี้กระชับนะครับ ถ้าขั้วของหลอดไฟเป็นสนิมแบบนี้ ควรจะขัดกระดาษทรายลมเป่า นะครับอาจจะ ใช้น้ำมันครอบจักรวาลฉีดหน่อยนะครับ ถ้าลงกาวไม่สะดวกก็ ติดทั้งสองไส้นะครับ เพราะว่าหาที่ลงกาวไม่ได้ก็จะลงกาวกันเองนะครับ ใส่ให้ถูกเป็นรูปตัววายนะครับ นี่นะครับ กดลงไป กดลงไปแล้วบิด ล็อกเห็นไหมครับ อันนี้คือ ขั้วไฟหน้าเป็นแบบนี้ เพื่อ ให้ง่ายต่อการเปลี่ยนหลอดนะครับออกแบบมาแบบนี้ใช้แรงสปริง ดัน ขั้วให้มันแตะกับหลอดนะครับ ถ้าโฟกัสไม่เสียระยะโฟกัสเขา ทำมาแล้วถ้าจานฉายเกิดความร้อนโฟกัสเสียก็จะไม่สว่างตัวนี้เช่นตัวนี้นะครับ โฟกัสเสียข้างในนะครับ องศามันเปลี่ยนนะครับไฟก็จะกระจาย ไม่สว่างนะครับกระจายเต็มถนนเลยนะครับ แล้ววงจรเป็นยังไง จากคลิปที่แล้วนะครับ นี่นะครับ จากคลิปที่แล้ว ขดลวดแสงสว่างเอายกตัวอย่าง Honda นะครับสายสีเหลืองขึ้นมานะครับ รุ่นเก่าๆหน่อยก็ได้นะครับ สายสีเหลืองขึ้นมาแล้วก็เข้าไปแผ่นชาร์จไป ควบคุมไฟฟ้ากรณีรอบเครื่องสูงๆนะครับไฟฟ้าก็จะตัดลง ground ช่วย ปล่อยไฟไปที่หลอดต่อขนานแบบนี้นะครับไปที่ ตรงนี้จะไปที่สวิตช์แฮนด์นะครับ สมัยก่อนมีสวิตช์เปิดปิด ก็จะปล่อย ไฟไปแค่10ไม่เกิน14โวลต์นะครับ ตอนนี้หลอดไฟเป็น12โวลต์นะครับ ใส่6โวลต์ก็จะขาดนะครับ6โวลต์ก็ยังมีขายนะครับหลอดไฟ ดูขั้วหลอดดูข้างๆหลอดให้ดีนะครับ เอ๊ะทำไมถึงขาดก็ดูโวลต์ด้วยนะครับ ถ้ามีแผ่นชาร์จเสียก็คือไม่ตัดลง ground ให้หลอดไฟขาดบ่อยก็คือแผ่นชาร์จนะครับ ก็จะต่อขนานไปที่ วาดต่อเลยนะครับ ไปที่สวิตช์เปิดปิดไฟหน้าถ้ามีนะครับสมัยก่อนมีนะครับ เปิดปุ๊บข้ามมานะครับ แล้วมาสวิตช์สูงต่ำ มีต่ำมีสูงไฟต่ำไฟสูง ไฟสูง Honda ไฟต่ำ นะครับ ground ต่างหาก ground ไปต่อที่ดักที่หลอดเลยแล้วก็ต่อลง ground สามารถสัมผัสได้ด้วยมือนะครับไฟไม่อันตรายนะครับ เวลาซ่อมก็สตาร์ทเครื่อง นะครับเป็นรถสมัยก่อน รถสมัยใหม่รุ่นใหม่ๆที่เห็นแปลกๆหน่อยก็มี Yamaha Finn นะครับไฟหน้าเสถียรไม่วูบวาบตามรอบเครื่องนะครับ เมื่อเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับจากเหลืองอันนี้เป็นเหลืองนะครับ L Yellow ยกตัวอย่าง Honda นะครับ สายไฟฟ้าเลยเป็นสีเหลืองนะครับ <coughs> จากตัว Y Yellow ข้ามมาที่สวิตช์เปิดปิดไฟหน้าถ้ามี ถ้าเป็นโนวาดรีมคุรุสภา พวกคัตตอมพวกรุ่นเก่าๆนะครับ โนวา RS เซล่าโนวาต่างๆนะครับ บีด NSR LS พวกนั้นนะครับแดด เปิดปิดไฟหน้ามี พอเปิดปุ๊บเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีอะไรครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลก็ บราวน์นะครับเขียนภาษาไทยก็ได้นะครับน้ำตาล ตรงนี้จะเป็นน้ำตาลนะครับ พอเปิด โยกสวิตช์มาอันนี้เป็นสวิตช์ สูงต่ำนะครับ ด้านนี้เป็นสูง Honda สูง ไฟสูงสีน้ำเงิน นะครับ ไฟต่ำสีขาว ก็เพียงแค่สลับอยากเปิดไฟสูงก็เลื่อนไปสูงเลื่อนไปต่ำไปสูงเท่านั้นเองแล้วก็จะมาที่ขั้วหลอด นี่นะครับขั้วหลอด มันถึงมี3เส้นนะครับมีกราวเส้นหนึ่ง กราวก็คือโครงรถนะครับ แล้วก็สูงต่ำ เวลาใส่ของเทียมแล้วมัน บางทีเสียบดูต้องเสียบดูนะครับแล้วเปิดดูเปิดไฟสูงกลายเป็นติดไส้ไฟต่ำ ก็สลับเอานะครับ สีสายก็จะผิดไปนะครับเพราะว่าใส่ได้ทุกค่ายนะครับก็เลยทำมา สีนี้ ดำน้ำเงินแดงนะครับ สมราคานะครับสำหรับลูกค้ามาซ่อมก็ไม่ค่อยจะ ของแท้ไม่เอาครับของแท้ก็คงหลักร้อยนะครับ100 กว่าบาท ถ้าเป็นต่อขนานเหมือนเวฟนะครับ จานฉายที่มีไฟหน้า2จานฉายนะครับก็คือแค่ต่อขนานเฉยๆ นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ แค่นี้เองนะครับไฟหน้า น่าจะเข้าใจไหมครับถ้าต่อขนาน ก็จะต่อโยงไปเลย สายสีน้ำเงิน ก็จะโยงไปที่หลอด สายสีขาวก็จะโยงต่อขนานแบบนี้นะครับ อันนี้ ไฟหลอดไฟสูง อันนี้ไฟต่ำลงกราวร่วม อย่างนี้นะครับ พอเปิดไฟสูงไฟก็จะวิ่งมาสายสีน้ำเงินผ่านไส้หลอด ไฟสูงนะครับ ลงกราวครบวงจร นะครับพอโยกมาไฟต่ำก็จะมานี่ไส้ไฟต่ำแล้วก็ ลงกราวร่วมนะครับครบวงจร แค่นี้เองนะครับ สัมผัสได้นะครับอย่างที่บอกไม่ต้องกลัวไฟดูดนะครับ ไม่มีใครเราตั้งเครื่องถ้าซ่อมคนเดียวก็ตั้งเครื่องรอบเดินเบา นะครับไฟก็ออกมาไม่กี่โวลต์นะครับ เร่งมากไฟก็วูบ เร่งมากก็สว่างมากเร่งน้อยก็สว่างน้อยแต่ถ้าเร่งมากแล้ววูบก็คือ การทำงานของแผ่นชาร์จนี่มีปัญหา หรือหลอดขาดบ่อยนะครับตัวนี้นะครับเปลี่ยนได้เลยนะครับไม่ต้องไปวัด เสียเวลานะครับ ก็ เป็น งานสำหรับช่างมอเตอร์ไซค์ที่ พอได้ค่าน้ำปลานะครับ ไม่ต้องไปคิดแพงมากนะครับหลอดไฟนี่ถ้าเป็นแท้ ติดรถก็25 วัตต์30 วัตต์ ก็คนละราคาต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็30 วัตต์นี่ก็จะตกหลอดละ40 บาท35-40 บาทนะครับ30 วัตต์25 วัตต์ก็จะตกหลอดละ25 บาท20 บาทสแตนเล่นะครับคือตอนนี้มันขึ้นราคาไปก็ไม่แน่ใจ ก็ บวกรวมค่าแรงค่าถอดค่าใส่แล้วก็จะตก ผมเปลี่ยนอยู่หลอดละ50 บาทนะครับ ถ้ามากกว่านั้นก็แล้วแต่จะพิจารณานะครับนายช่างมีจรรยาบรรณ50 บาท40 บาทนี่ก็ยัง ใส่หลอดเทียมก็ งั้นๆนะครับก็แนะนำอยากได้ถูกก็ใส่เทียมลูกค้าก็ ซื้อหลอดมา2อย่างก็คือแท้ติดรถกับยี่ห้อทั่วไป นะครับไส้ในเป็น วิลแพม ทางสเตนนะครับ ปัญหาที่พบ อันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ย อันนี้ยี่ห้ออินเตอร์เห็นไหมครับ เยอะแยะโรงงานผลิตหลอดไฟนะครับ ที่กรุงเทพมีเยอะ แต่มาตรฐานญี่ปุ่นก็คือสแตนเล่นะครับ ปัญหาที่พบ หลอดไฟติดทั้งสองไส้นี่เกิดจากนี่ครับตัวนี้ตัวนำกราวตัวนี้นะครับเป็นสนิมเห็นไหมครับ เมื่อเป็นสนิมกราวลงไม่สนิท ลงกราวไม่สะดวกนะครับเนี่ย มันเป็นไปแตะกันได้เฉยเนี่ยหลอดเนี่ยนะครับกราว ก็จะทำให้ไฟวิ่งไม่สะดวกเมื่อไฟลงกราวไม่สะดวกก็จะหาทางลงกราวก็คือ ตามวงจรนะครับ เมื่อหน้าสัมผัสไม่สะดวกตรงนี้นะครับหน้าสัมผัสหลอดตรงนี้ แป้นหลอดกราวนี่นะครับแต่กับกราวจันฉาย ไม่ดีเพราะมีสนิม ก็จะลงกราวลำบากก็จะ วิ่งมานี่เลยเปิดไฟสูงก็วิ่งมาไส้ไฟต่ำแล้วก็อ้อมไปไหนก็ไม่รู้ไปหาที่ลงกราวนะครับก็เลยติด สองไส้ นะครับติดสองไส้เลย มีความต้านทานสูง กลายเป็นว่าติดแบบแดงๆนะครับไม่ติดไม่เต็มที่นะครับไม่สว่างนะครับ เพราะนั้นก็ สายกราวสำคัญแก้ไข บางทีสายขาดในนะครับ ถ้าเป็นเวฟนี่มีสอง เป็นอยู่ข้างเดียวก็มีนะครับ สายกราวนี่ขาด เช็คให้ดีนะครับสายกราวขาด ใน มันมีรอยพ่วงรอยต่อขนานอย่างที่บอกแบบนี้นะครับมีการหลุด ของรอยบัดกรีนะครับ ขั้วแท้ที่เป็นหลอดคู่ก็ เกือบ200กว่าบาทนะครับเป็น Honda นะครับ ก็แต่คุณภาพก็สมราคานะครับก็ซื้อของแท้ได้ก็ซื้อนะครับขั้วไฟ อันนี้ขั้วเทียมนี้ก็หล่อขั้วละ ทุกวันนี้ขึ้นไปเยอะเลยนี่ผมไปออเดอร์มาเมื่อเช้านี้30 บาทนะครับ เพราะนั้นแล้วสเตนเล่ก็อีกราคาหนึ่ง นะครับแต่คุณภาพการผลิตวัตถุดิบเขาจะดีกว่านะครับ อันนี้แก้ขัดนะครับแต่ส่วนมากก็ใช้เพราะราคาถูก เราคบกับ เจ้าของรถบางที ใส่ขั้วหลอดใส่หลอดใส่อะไรไปแล้วพอคิดตังบอกว่าติดไว้ก่อนนะครับ ก็ ขี้เกียจจะรื้อคืนนะครับ ติดไว้ก่อนเดี๋ยวมาให้เท่าทุกวันนี้ยังไม่ได้เลยนะครับ ก็ทุกคนจะเจอนะครับถ้าเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ มีอะไรอีกไหม วงจรมีแค่นี้นะครับพร้อมยกตัวอย่างขั้วหลอดให้เรียบร้อยไปทำมาหากินนะครับ มัน อาชีพที่แปลกนะครับพอทำแล้ว ก็พยายามพูด กับลูกค้านะครับอ้อมๆไปเรื่องราคานะครับถ้าพี่เปลี่ยนขั้วแท้ขั้ว มีสองราคาเราไม่เรียกแท้เรียกเทียมก็ได้นะครับแท้ของดีกับของราคาถูกอย่างนี้ก็ได้นะครับ พูดอย่างนี้ พี่พร้อมจะใส่ราคาไหนครับ ก็ ตกลงกันก่อนนะครับเดี๋ยวไปถอด หลายอย่างเลยไปถอดเวฟ ประกอบคืนเนี่ย หน้ากากดังกราวเลยนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์นะครับจากแฟนคลับฝั่งลาวก็นานหน่อยเพิ่งจะมีโอกาสได้ลงคลิปวันนี้ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับอยากรู้วงจรอะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ เพราะว่า รีเพย์ซูเวก็ยังค้างไว้ก่อนเพราะว่าสุขภาพนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับเป็นหลายๆท่านที่ไม่รู้จริงๆนะครับบางท่าน ใส่ไปงั้นแหละไม่รู้ หลอดไฟต้องซื้อมาติดร้านนะครับ มี 2-3 ราคาก็ซื้อมาแต่พยายามเน้นไปของแท้ติดรถเพื่อตัดปัญหาเพื่อความรวดเร็วในการทำงานนะครับ เดี๋ยว รีเจ็คกลับมานะครับใส่เข้าไปติดที่ร้านติดกับ ขี่ไปถึงบ้านลูกค้าขี่รถกลับมาหาว่าไฟหน้าไม่ติดอีกแล้วนะครับเสียเวลานะครับ เสียชื่อเสียงนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ